โอ้อันนี้ประเทศจีนนะฮะ
เขียน ประเทศจีน
โอ้ต้องพูดเสียงจีนนะครับแต่
เขาก็บอกว่าอย่างนี้นะเจ๊อย่ามานะเขาก็บอกว่าคลิปเหตุการณ์นี้เราจะเห็นความวุ่นวายซึ่งเจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยกำลังพยายามเอาไม้กั้นทางรถไฟเนี่ยลงมา
เอาเป็นภาษาไทยด้วยครับ
เอาไม้กั้นทางรถไฟมาเพื่อจะปิดกั้นทางรถไฟ
ฮะ
นะไม่ให้เกิดอันตรายแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลค่ะคุณผู้ชมน้องจัมโบ้
ครับ
เมื่อผู้ใช้รถเนี่ยใช้ถนนแถวนั้นพยายามจะมุดขี่ผ่านไปให้ได้ไม่ว่าจะมอเตอร์ไซค์เอ่ยนะหรือไม่จะเป็นคนเดินข้าม
ฮะ
คนสูงวัยก็ยังไม่สนใจเลยเดินแบบชิวๆรถไฟก็ประตูเร่งตัวเร่งตรงแนงตรงแนงตรงแนงลงมาไม้กั้นไม่สนใจดูวุ่นวายกันเลยทีเดียวโอ้
โอ้วุ่นวายวุ่นวายกันเลยครับ
เขากลัวหรือไง
ครับผม
เขากลัวว่าเขาจะไม่ได้ข้ามทางรถไฟไม่ใช่กลัวรถไฟจะชนนะ
ครับโอเคครับ ฮะ ครับจากรถไฟครับจากที่กั้นแผงรถไฟครับเราจะไปดูข่าวนี้ครับพี่จุ๋มครับคลิปนี้ฮะคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุเกิดจากความลื่นฮะ
จ้ะ ข่าวไหนจ้ะ อ๋อ
เคยลื่นไหมพี่จุ๋มฮะ
โอ้ยลื่นบ่อย
ฮะทำไมฮะ
ตกบันได
<laughs>
ฝนมันตก
ฝนมันตกถนนมันลื่นแต่มาดูข่าวนี้ฮะจะลื่นยังไงวินาทีชีวิตจะโหดมันฮาขนาดไหนไปชมฮะ
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
นี่ครับพี่จุ๋มครับคลิปนี้ฮะจากกล้องวงจรปิดแต่ว่าเปิดนะครับบันทึกภาพเหตุการณ์วินาทีชีวิตของชายหนุ่มต้องบอกว่ากำลังถือจานข้าวที่กินแล้วเพื่อจะไปเก็บฮะทันใดนั้นครับมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาชายหนุ่มพลาดท่าเสียทีครับหกเขมรตีลังกาโดยในคลิปนี้มีจุดอันตรายหลายแห่งมากไม่ว่าจะเป็นจุดขอบบันได
อะไรเนี่ย เออเออ เออ
เหลี่ยมคม
เออ
ลักษณะพื้นกระเบื้องมันก็ลื่น
เออ
ควรหลีกเลี่ยงควรรีบแก้
เออ
แล้วก็ต้องบอกว่าต้องเตือนกันนะครับถ้าไม่โชคดีแบบชายหนุ่มผู้นี้มิฉะนั้นนี่
เออ
เรียบร้อยครับ
อ๋อเอาจากเรื่องของถนนลื่นนะเรื่องของความลื่น
จะรีบไปไหนครับ
เอาก็รีบไปดิ <laughs> บอกงานรออยู่ไม่ใช่เหรอพี่จุ๋มก็รีบไฟลนก้นเลยนะ
อ๋อ
มาดูเรื่องนี้ดีกว่า
ครับ
เรื่องของความเหงาความเหงาเขาบอกว่าถ้าเหงาเหงาก็ต้องดูภาพนี้อยากเหงายามเหงา
โอ้ ฮะ
ยามเหงาของแท้ของแท้คุณผู้ชมจะเป็นยังไงต้องชมค่ะ
ยามเหงาเปิดดูได้ ว้า
เป็นยังไงนะคะน้องจัมโบ้คุณผู้ชมค่ะ
ฮะ
นึกถึงยามเหงาต้องดู
ยามเหงาก็หน้าออฟฟิศนะครับ นั่งอยู่คนเดียวครับยามเหงา
ยามเหงาต้องดูภาพนี้
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่นั่งหน้าออฟฟิศ
ไอ้นั่นแหละ ยามเหงาก็รปภเหงา <laughs> คลิปนี้คนขี้เหงาคลิปจาก TikTok โพสต์ชวนฮาของบริษัทแห่งหนึ่งที่ติดกระดาษเอาไว้แถมระบุข้อความชวนให้เปิดด้วยประโยคที่ว่ายามเหงาเปิดดูได้นะจ๊ะ แต่งานนี้หลังแผ่นกระดาษไม่เป็นอย่างที่หลายคนคิดนะคะโอ้โห หลังกลับกลายเป็นว่ารูปผู้ชายในชุดเนี่ยรปภ.เป็นชุดยามค่ะกับช็อตท่าพิงกำแพงทำหน้าดูสิคะสุดเหงามากเรียกได้ว่าโอ้โหภาพที่เห็นเนี่ยเป็นยามเหงาจริงๆใครเหงาเนี่ยอยากดูเวลายามเหงาเหงาก็ต้องดูนี้นะจ๊ะยามเหงายามเหงา
ครับ ฮะโอเคครับยามเหงาก็มาดูหน้าออฟฟิศได้ครับผมนั่งอยู่คนเดียวครับ
โอ้ ย นะ
โทรหาเมียเมียก็ไม่รับด้วยครับข้างหน้า
อ๋อหน้า V6 TV นะมีเลยนั่งยามเหงาตลอดอ่ะ
V6 TV ครับ ครับจาก ยามครับจากยามเหงาฮะเรามาดูครูครับ
อะครู
ครูไม่ธรรมดาครับ เลมอนเลมอนเลย
อะเลมอนเลมอนเลมอนเลย
ไปดูกันครับจะเลมอนเลยยังไงฮะ
ยังไงเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่5/1ค่ะ6/1ค่ะ ประทานโทษค่ะ หยิบเลยค่ะ ตัดนี้ค่ะ
ทำอะไรนี่
ตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะข้ามาสายตัดเลยค่ะ
ค่ะอะไรนะ
มาสายค่ะ ตัดเลยค่ะมาสายมากนะคะ
บ้าจริง
ตัดเลยค่ะ
ชั้น3 ป.1 โย
ปังไปค่ะอีกชั้นหนึ่งค่ะ
อะไรนี่
อ้าวแล้วก็อันนี้ต้องเต้นเมลอนเต้นเมลอนเต้นเมลอนถ้าไม่เต้นไม่นั่ง เนี่ยเมลอนเมลอนเลยอย่างเงี้ย เอาทำยังไงนะ เอาถืออย่างนี้ เต้นแบบนี้เมลอนเมลอนเมลอนเลย เอาไปหนึ่ง วันโนวันโนวันโน วันทู three เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่แหละครับพี่จุ๋มครับสมแล้วที่ต้องบอกว่าลูกศิษย์รักลูกศิษย์หลงครับจากคลิป TikTok ที่แสดงออกถึงการต้อนรับ
อ่า
ขับสู้
อ่า
อย่างเอ็นดูที่สุดของเหล่าศิษย์พร้อมใจกันต้อนรับครูเข้ามาสอนคาบแรกครับนักเรียนป
เออ อืม
.6/1 นะฮะห้องครูสมทร้งนะครับเริ่มจากการตัดริบบิ้นก่อนเลยฮะเห็นไหมฮะดัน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 
โอ เออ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 แดนแดนแดน
ก่อนเข้าเรียนฮะแต่ไฮไลท์นี่ครับอยู่ที่สเต็ปท่าเต้น
เออ
ของ คุณครู
เออ
ร้องเพลงกันฮะเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลย
เออ
ของคุณครูและลูกศิษย์งานนี้ทำเอาคุณครูโชว์สเต็ปแดนซ์แบบว่าโอ้โหยิ่งกว่าป่าเทพโพงามอีกฮะแบบไม่แพ้ใครต้นฉบับเมลอนทำเอานักเรียนในห้องขำกันลั่นเลยครับพี่จุ๋มเอ้ยปูนปู
เออ โอ้ย ปูนปูนเอามาจากไอ้เมลอนเมลอนเอ้ยมาตรงนี้ดีกว่า
น ครับ
มาเรื่องของการไล่ล่าเร็วทะลุกำแพงยิ่งกว่าอะไรซะอีกโอ้โห
โอ้ย ฮะ
อะ อะไรจะนั่นนะขณะที่นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็วิ่งไล่ล่าจับแก๊งค้ายาบ้า
ครับ
ปรากฏว่ายังไงคะคุณผู้ชมมันเร็วทะลุกำแพงยังไง
เร็วยังไงฮะ
ก็ต้องไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
เราจับได้ยังคะ ละอยู่ข้างในเหรอ ไอคนนึงเข้าไปในซอยเหรอ ยังจับไม่ได้เหรอ ไปได้ไปในป่าได้ทะลุคลองมหาสวัสดิ์ฝั่งนู้นอ่ะ ทะลุได้ใช่ มันทำอะไรมาคะ มันทำอะไรมา อันนี้ชนแล้วหนีมาเหรอ อ๋อ อันนี้ชนแล้วหนีมาเหรอคะ เออ
นี่ละค่ะคลิปนี้เป็นคลิปจาก Facebook นะคะพี่เขาบอกว่าเป็นคลิปตำรวจไล่ล่าตามรถเก๋งต้องสงสัยค้ายาเสพติด
โอ้โห
ก่อนที่ตำรวจจะชนท้ายรถเก๋งเอาคันดังกล่าวดังโคมโอ้
โอ้
ยหลังจากนั้นรถผู้ค้ายาก็เสียหลักพุ่งชนกำแพงแวบพังโอ้
<laughs>
ยเป็นเจ้าบังคุณเนี่ยทะลุเป็นรูเลยเนี่ยนั่นกำแพงเนี่ยของประชาชนนะบ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย
เออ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  เออ
ส่วนคนร้ายพอชนกำแพงก็วิ่งหลบหนีไปซ้ำร้ายบ้านหลังดังกล่าวเปิดเป็นร้านขายขนมเครปญี่ปุ่นที่หน้าบ้านด้วยนะดูสิเขาก็ตกอกตกใจพอเกิดเหตุรถชนกำแพงพังทำให้ส่งผลต่อยอดขายลูกค้าก็ไม่เข้าร้านทำสำหรับทำเสียหายขนาดนี้ทำไงล่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าเยียวยาเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าไม่ต้องกลัวไปไม่ต้องกลัวไป
ครับ อันนี้นะฮะนี่แหละเขาบอกว่าเคปซิ่งของจริง
เครปซิ่งนะ
เคปซิ่งฮะครับผม
ซิ่งเครปซิ่ง
โอเคครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำดื่มท่าช่วงหน้าเด็ดเด็ดดีๆรอสักครู่ครับสวัสดีครับ
จ้า
บริษัท V6 Entertainment จำกัด เราเป็นบริษัทผลิตสื่อครบวงจรที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในรูปแบบที่หลากหลาย ผ่านประสบการณ์งาน production มามากกว่า 20 ปี บริษัทของเราไม่ใช่เป็นแค่บริษัท production เท่านั้น แต่เรายังมุ่งเน้นการต่อยอดด้วยการจัดทำรายการทั้งสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ รวมถึงออฟไลน์มาแล้วนับไม่ถ้วน มีผู้ชมและผู้ติดตามทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube มากมาย ด้วยประสบการณ์การทำงานหลากหลายที่ผ่านมาทั้งหมด จึงทำให้เกิดเป็นสื่อที่มีคุณภาพกับช่อง V6 TV เริ่มด้วยรายการข่าวกับทีมคุณภาพ ที่จะมาบอกเล่าความจริง ครบทุกข่าวทันทุกกระแส
ครบทุกข่าวทันทุกกระแส
ลงทุกพื้นที่ขยี้ทุกข่าว
วิเคราะห์เจาะข่าวอย่างตรงไปตรงมา
ถึงลูกถึงใจ มิติใหม่ของคนข่าว
ทุกมุมข่าวพร้อมหมัดน็อกรูปแบบใหม่จากคนกีฬา กับพวกเรา V6 News ข่าวจริงชัดเจน
พร้อมทั้งรายการสนุกครบรถที่คัดสรรมาเพื่อคุณ เป่าหู รายการที่ทุกเรื่องต้องได้รู้ทุกหูต้องได้ยิน พอด Love Story รายการที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ความรักของคนทางบ้านและเหล่าไอดอลมากมาย เรื่องนี้มีอยู่ว่า รายการที่จะเล่าเรื่องความเชื่อตำนาน ประวัติศาสตร์ จากผู้ที่มีประสบการณ์ตรง สารพันศาสตร์ รายการที่จะยกทัพหมอดูชื่อดังมากมาย มาดูดวงหลากหลายศาสตร์ให้กับคุณ The Six สัมผัสที่ 6 รายการที่เล่าเรื่องความหลอนจากสัมผัสพิเศษของแขกรับเชิญ ทั้งหมดนี้ใน V6 TV
สวัสดีครับอ้าวเบรกที่สอง
อะไรเราไม่ก็เมื่อกี้ก็สวัสดีตบท้ายยังมาสวัสดีอีกเอา
ก็รัฐบาลเขาบอกให้มารยาทดีครับ
ต้องมารยาทดี
ต้องเน้นการสวัสดียิ้มแย้มแจ่มใสค้รับสวัสดีครับพี่จุ๋มครับ
โอ ย สวัสดีทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย
เอาไปดูครับข่าวมีคลิปอะไรฮะ
เอาคลิปแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะโตมาขนาดนี้จะทดแทนคุณพ่อแม่บ้างไหม
ครับผม โอ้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 
ปกติพ่อนึกถึงพ่อแม่ไหม
นึกถึงทุกเวลาครับ
เอานึกถึงยังไงล่ะ
ก็นึกถึงเงินนะครับว่าพ่อแม่จะโอนมาเมื่อไหร่
นึกได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้แหละครับ
โอ้ยนี่เขาบอกว่าเด็กน้อยคนนี้ทดแทนคุณพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก
ฮะ
เขาทดแทนคุณยังไงล่ะคะคุณผู้ชมนึกถึงพ่อแม่ไหมโอ้ยพระในบ้านต้องชมคลิปนี้ค่ะ
โอ้โห กา
โอ้ยเป็นยังไงล่ะคะโถน่าเอ็นดูนะคะคลิปนี้คลิปเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังนอนอยู่แต่ในข้อมือของเด็กคนนี้มีเชือกบางอย่างคล้องอยู่เห็นไหมคะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งพอกล้องแพนไปเรื่อยๆหาต้นตอของเชือกถึงกับหลุดขำกันเลยทีเดียวโอ้ <laughs> เพราะว่าปลายทางสายเชือกเป็นคุณแม่ที่กำลังนอนเปลแล้วลูกไกวเปลให้คุณแม่นั่นเองเอ๊ะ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 ยังไงคะเนี่ยนี่มันสลับกันหรือเปล่าคะลูกคะปกติแม่ต้องไกวเปลกล่อมลูกนะจ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลูกน้อยอันนี้เอ๊ะเอ๊ะแม่จ๋าแม่จ๋าแม่นอนนะแม่จ๋าแม่
โอ้ โอ้ย
<laughs> งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยคะเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าโอ้โหอดทนอีกหน่อยลูกเดี๋ยวแม่ก็โตแล้ว
พี่จุ๋มครับ
จ้าทดแทนคุณพ่อแม่
มีวัด ไหนเคยติดต่อไปเป็นมัคนายกไหมครับ เสียงดังดีจังเลยครับ
นี่จะว่าพี่หรือจะชมพี่เนี่ย
นะ อ่ะ ข่าวเมื่อกี้จากเด็กน้อยที่ไกวเปแม่อันนี้จะพาเป็นเด็กน้อยเส้าหลินฮะ
จ้า เอาเด็กน้อยเส้าหลินนะ
ฝึกวิทยายุทธท่าเดินครับจะเป็นยังไงไปดูครับ
ฮ่าฮ่า
นี่แหละครับพี่จุ๋มครับคลิปนี้มาจากต่างประเทศอีกแล้วครับ
ต่างประเทศ
คือคุณแม่เนี่ยเขาต้องบอกว่าเขาวางที่กั้นไว้เป็นพื้นข้างล่างเพื่อไม่ให้ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเดินไปเดินมาเดินแล้วจะเกิดอันตรายเพราะบางทีคุณแม่อาจจะทำกับข้าวยุ่งนู่นนี่นั่นไม่มีเวลาแต่ดู skill ของเด็กน้อยนี่ฮะยิ่งกว่าหลิวเต๋อหัวอีกครับ ยิ่งกว่าหงไฟหงอีกครับมีแววแล้ว
อะไรจ๊ะ
ถ้าเกิดโดนติดคุกอะไรเนี่ยสามารถแหกคุกได้เลย
อ๋อแหกคุกได้เลยนะบอกวิชาเส้าหลินน่ะ
น้องคนนี้ฮะ วิชาเส้าหลินครับ
จากเรื่องเด็กน้อยนะคะวิชาเส้าหลินไปดูเรื่องของภาษาลูเดี๋ยวนี้เนี่ยเขารู้จักภาษาลูไหมคะลู
อ๋อรูมาต่อย
ไม่ใช่
รูอะไรล่ะครับ
ภาษาลูนี่ภาษาวัยรุ่นที่เขาฮิตกันน่ะจะพูดอะไรก็ได้พูดไม่รู้เรื่องก็พูดไปเถอะ
อ๋อ
พูดภาษาเพลงมั่งพริกแกงมั่งอะไรเนี่ยนี่ล่าสุดเนี่ยร้องเพลงชาติเป็นภาษาลูเคยเห็นไหมคะคุณผู้ชมเอาต้องไปชมคลิปนี้ค่ะ
โอ้ ฮะ
รวยด้วยทั้งล้วนคูดลายโม้ยลักคุกสลักมุกลิก
เด็กไทย 2024 ใครร้องเพลงชาติภาษาลูได้ เอาไปเลยพันสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิงกองมาเหมียวใส่รากผักชีลงในแกงจืดค่ะ
เป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นคนทุกที่ค่ะ
ร้องเพลงชาติภาษาลูได้ พี่ให้เลย1,000เริ่ม
ปาลูเทลูไทยลูเลนลือจาลือชื่อไทยลือเปลือปาชาลือหัด
ชื่ออะไรครับ
RIQGROLER ไทยแท้100%ค่ะ
เริ่ม
ไปเท ประเทศ
ร้องเพลงชาติภาษาลูได้ พี่ให้เลย1,000ซ้ำ
บู
ปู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 
ครับชื่ออะไรครับ
เมียงปลาบริงเข่งน้องค่ะพี่
เป็นคนไทยหรือเปล่า
นูพูดไทยได้ค่ะ100%เต็มเลยพี่
ร้องเพลงชาติไทยภาษาลูได้พี่ให้เลย1,000
มันไม่เยอะไปแล้วพี่ เปรตถูดไล่ทุยสวมลุมมาเลื่อนนูลาจุสไลทุยเล่นกุนปลาสูลัดสุดเปล่นทุนไล่ทุกลวนซูนลูใหญ่ดับลงคงลงคงไล่วุ้ยเลยด้วยห้องลวนมูลรวยด้วยห้องลวนคูดลายโมยลักคุกสลักมุกลิกคุกไล่ทุยลีนูลักคุกสลบงบแลตัวทั้งลบคุบไม่ลาดคูณเลอุกศาสตร์ลุละจุไลมุยไลหุยลมคุมลีคูสละสุเลือกทุบลุกทุกลาดยุบลาดสุดลีพูฮัลเลิงทุบเปรตถูดไล่ทุยทะลีวูลีมูไลซุยไลโชโลยูขอบคุณค่ะเพ โนรักประเทศไทยค่ะเพโนสมัยสาวๆโนอยู่ที่ทองหล่อเพ
เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมแหม ผู้ชายเสื้อดำคนซ้ายเนี่ยแหละเขาทำคอนเทนต์นะคะโอ้โหใครที่ร้องเพลงชาติภาษาลูได้เอาไปเลย 1,000 บาทจ้า แล้วไปสุ่มหาต้นตอที่ผู้ชายเสื้อขาวแล้วเขาก็ร้องเพลงชาติเป็นภาษาลูได้ร้องจนจบโอ้โหแม่เจ้าร้องกันได้ยังไงเดี๋ยวฟังกันรู้เรื่องไหมเรียกได้ว่าพิธีกรถึงกับโอ้โห หยุดขำกันไม่ได้กันเลยทีเดียวอุ้ยก็กาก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 เดียวอุ้ยฟังกันรู้เรื่องไหมเนี่ยซึ่งพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมียอดวิวมากมายเลยเนี่ยนะคะถล่มทลายเลยทำเอาชาวเน็ตถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ว่าโอ้ยอยากได้บทนี้มาใครก็ได้ช่วยเขียนให้หน่อยนะคะอยากได้เนื้อเพลงไปฝึกร้องภาษาลูอ่ะลูอ่ะ
ฮะ
จัมโบ้จ้าทีหลังก็พูดกับเมียภาษาลูบ้างนะ
ภาษารูไม่ถนัดฮะ
เอาภาษาอะไรจ๊ะ
ถนัดรูอย่างอื่นฮะ
<laughs> รู้อะไรจ๊ะ
อ้าวเดี๋ยวไปดูข่าวนี้ดีกว่าครับ
แหมนี่เปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวอุ้ยอะไรเนี่ย
skill การจอดรถขั้นเทพฮะ
ออกขั้นเทพด้วยนะ
เคยจอดรถถอยหน้าถอยหลังนี่ไหมฮะเข้าเกียร์กระปุกซ้ายทีขวาทีเคยไหมฮะนี่ครับ skill ท่านพี่ท่านนี้ฮะ
ยังไงคะ
จอดแบบขั้นเทพเนียนกริบ เป็นไงฮะพี่จุ๋มเป็นไงฮะเป็นไงดูป๋าเขานี่ครับ
อะไรเดี๋ยวเรียนปิ๊บเลยฮะ
นี่ฮะดูฮะคลิปนี้นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ว่าเปิดนะครับบริเวณลานจอดรถแห่งหนึ่งในของต่างประเทศครับแต่ขณะที่รถคันสีดำเนี่ยฮะกำลังค่อยๆถอยออกจากช่องเห็นไหมฮะจู่ๆครับก็มีรถคันใหม่สีขาวพุ่งมาปุ๊บเข้ามาแซงที่ครับต้องบอกเลยว่าโอ้โห
เออ
skill การจอดนี่งงกันไปเลยทำให้คันดำเสียหลักครับซัดซัดซัดเตเตถอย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 ตกอกตกใจครับเห็นว่ารถข้างหลังเนี่ยมันเสียบดังพรวดขึ้นมาแต่โชคดีครับช่องว่างที่จอดรถพอดีไม่มีใครเป็นอะไรรถไม่ได้รับความเสียหายซึ่งคลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีคนดูทั่วโลกถึง 4.2 ล้านวิวพี่จุ๋มเอ้ย
โอ้โห เบญจพระคุณเลยจอดรถขั้นเทพ
งานนี้ โอ้ยงานนี้ทำเอาชาวเน็ตชาวต่างชาติคอมเมนต์กันสนั่นครับบางคนบอกว่าสุดยอด skill very good very good ปุ้นปุ้นไทยแลนด์
คุณพูดไทยแลนด์แบบมาเลยนะมาเก็บก็มานะ เอาคุณผู้ชมค่ะจากจอดรถขั้นเทพ
โอ้ย ครับ
มาเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับรถ
ฮะ
แต่รถติดไฟแดงส่วนใหญ่โบน้องจัมโบ้รถติดไฟแดงน้องจัมโบ้ฆ่าเวลายังไงมันนานจังเลยนะรถติด
สวดมนต์ครับ
ไฟแดง
สวดมนต์ผม
อ๋อสวดมนต์เหรอ
ครับตั้งนะโมสามจบครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับผม
โอ้ ส่วนใหญ่ที่เขาจะบอกว่าเปิดเพลงฟังมั่งนะ
โอ้เพลงเปิดไม่ได้ครับวิทยุพังฮะ
อ่ะ เอา เล่นโทรศัพท์ไม่เล่นหรือไง
โทรศัพท์ก็แบตหมดครับไม่มีที่ชาร์จฮะ
โอ้ยนี่ก็ท่า basic
ทำไงฮะ
เนี่ยของจัมโบ้เนี่ยแหมมาเป็นแบบว่าโอ้โหสวดมนต์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูนี่เลยนี่
ฮะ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  ยังไงฮะ
นี่จอดติดไฟแดงเขาทำอะไรไปเลยดูคลิปค่ะคุณผู้ชมมีคำเฉลยแน่นอนค่ะ
ดูตรงไหนครับตรงไหนฮะ
พี่เอง คนเดิม ก็ที่เราไม่เอาก็ที่เขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา มีความสุข มากไหม ติดขัดอะไรบ้างเริ่มต้นใหม่กับเขา
เป็นยังไงล่ะคะน้องจัมโบ้คุณผู้ชมคะโอ้ยคุณพี่คะคุณพี่จะชิลเกินไปไหมเลยคะโอ้ ก็คือคุณพี่เสื้อฟ้าท่านเนี้ยเขาขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วติดไฟแดงอยู่ๆก็จอดรถแล้วลงไปถอนหญ้าตรงเกาะกลางถนนซะเลย <laughs> เขาคิดได้ยังไงอ่ะเขาคิดได้ยังไง แล้วไม่ได้ถอนแค่แป๊บๆนะจ๊ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะถอนจริงจังมากประหนึ่งแก้เขาเรียกว่าเขาเหมือนเก็บผักอ่ะเหมือนแกเก็บผักอ่ะอยู่หลังสวนบ้านเลยนะ เก็บไปอย่างนั้นพอถอนเสร็จปุ๊บแกก็ขึ้นรถพอไฟเขียวก็ขี่ออกไปตามปกติแหม เรียกได้ว่าเป็นการฆ่าเวลาที่มีประโยชน์มากมีประโยชน์ต่อสาธารณะด้วยนะทีหลังนะให้ไปเก็บนี่
คุณพี่ครับโทษนะฮะ
ถอนหญ้าบ้านมั่ง <laughs> อะไร
โทษนะครับคุณพี่ สงสัยแกท่านจะหิวหรือเปล่า หาอาหารอะไรอย่างนี้มื้อเย็นอะไรมาฮะ
ไม่ แกทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคม
ครับ อ้าว
ทีหลัง
ประโยชน์ต่อสังคมนะฮะ
ก็ทีหลังก็โบก็ทำมั่งอย่างเงี้ยนะ
ทำบ้างโอ้ผมถอนผักบุ้งผักกระเฉด หญ้าผมไม่ถอนนะครับ
ไปถอนที่บ้านมัน
ครับผมเอาเวลาหมดเวลาพี่จุ๋มครับ
ถอนไปที่บ้าน ค่ะเอากลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับข่าวสนุกสุดหรรษาในวันพรุ่งนี้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกับพวกเราสองจุ๋มจัมโบ้สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีจ้า
อายุวันโนสุขังพลัง
บริษัท V6 Entertainment จำกัด เราเป็นบริษัทผลิตสื่อครบวงจรที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในรูปแบบที่หลากหลาย ผ่านประสบการณ์งานโปรดักชันมามากกว่า 20 ปี บริษัทของเราไม่ใช่เป็นแค่บริษัทโปรดักชันเท่านั้น แต่เรายังมุ่งเน้นการต่อยอดด้วยการจัดทำรายการทั้งสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ รวมถึงออฟไลน์มาแล้วนับไม่ถ้วน มีผู้ชมและผู้ติดตามทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube มากมาย ด้วยประสบการณ์การทำงานหลากหลายที่ผ่านมาทั้งหมด จึงทำให้เกิดเป็นสื่อที่มีคุณภาพกับช่อง V6 TV เริ่มด้วยรายการข่าวกับทีมคุณภาพ ที่จะมาบอกเล่าความจริง ครบทุกข่าวทันทุกกระแส
ครบทุกข่าวทันทุกกระแส
ลงทุกพื้นที่ขยี้ทุกข่าว
วิเคราะห์เจาะข่าวอย่างตรงไปตรงมา
ถึงลูกถึงใจ มิติใหม่ของคนข่าว
ทุกมุมข่าวพร้อมหมัดน็อกรูปแบบใหม่จากคนกีฬา กับพวกเรา V6 News ข่าวจริงชัดเจน
พร้อมทั้งรายการสนุกครบรถที่คัดสรรมาเพื่อคุณ เป่าหู รายการที่ทุกเรื่องต้องได้รู้ทุกหูต้องได้ยินพอด Love Story รายการที่จะมาพูดคุยประสบการณ์ความรักของคนทางบ้านและเหล่าไอดอลมากมาย เรื่องนี้มีอยู่ว่า รายการที่จะเล่าเรื่องความเชื่อตำนาน ประวัติศาสตร์ จากผู้ที่มีประสบการณ์ตรง สารพันศาสตร์ รายการที่จะยกทัพหมอดูชื่อดังมากมาย มาดูดวงหลากหลายศาสตร์ให้กับคุณ